ครับทีทีปกรบีทัศนีมื้อนี้สิพาไปเลาะตลาดนะครับ ไปหาของกินมากินนะครับผมเจอกันเลย
ไปชมบรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
โอเคเดินทางเลยครับ
หิวจริง
กล้องสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องมาเยอะ มาทำไมครับวันนี้
เอา
เอาเพชรป่ะลูกเนี่ย
เพจบอ
เผ็ด
ปานกลางจ้าแม่
มาทำไมวะสัน
มาทำไมเนี่ย
ไม่ได้มาลำหรอกเลย
อันนี้แม่ซีเฮ็ดให้แล้วนะครับ ตำปลานะครับ
เออไม่ไม่แคร์ใช่ไหมว่าติดลิขสิทธิ์กูร้องใส่เลย
เพลงอะไรอ่ะ ไม่ติดหรอกมั้ง
อันซื้อเพลงอย่างบุ
ใส่ทุกอย่างใช่ไหม
แม่นะครับ
เขา
เพลงอย่างวะ
เอามึงไม่รู้จัก
เอานัวลึกนะฮะ <laughs> เอานัวลึก
อ่ะจัดไป มีนัวมีหลายแบบนะ นัวปลาร้านัวผงชูรสนัว
นัวผงชูรสอย่างเดียว <laughs> เอานัวลึกเลย
ก็ต้องนัวผงชูรส
วันนี้มีห้องน้ำ
มีอยู่ข้างเวทีเยอะเลย แม่งานฟรีป่ะนี่
รับพี่ได้ลูก
แม่นบอเพิ่นคืออ้อมสนอกก็เลยงง
เปิดอ้อมล้อมล้อมตีไหม
รอบโรงเรียนเซียนบอ
รอบบริเวณเฉย
ล้อมเรื่องรักษาความปลอดภัยไหมลูก หน่อยมันดื้อไหม
แต่ว่าเสียงสภาพนี้ก็คือแบบชีวิต
นี่นะครับ ของแม่ มีปู แม่อยู่ต้นร้อยเอ็ดอย่างเดียวบ่ ไปน้ำวงนักเทียบ่นี่คือบ่เคยเห็น
แม่ไปชวนกินไปแดง
มีหอดต่ำบักยม นี่คาต่ำสุดยอด
เนี่ยเขาเรียกว่าส้มตำลีลา
ส้มตำลีลา
ไอเชิญต้องมาเบิงดิ
ทำบ้าคนนึง
เจเชิญกว่าทำพี่ต้องมาเบิงเด้อบัดเป็นค่ะ
เด็กจังน้อยเด็กก็เก่าไหม ก็เก่าน้อยหนึ่งเด้อ แม่ มาผู้หญิงนัวดึกแล้ว
เอาบ่ซิมเคลียร์ใจเนาะ เพิ่นว่า
บ้าเอาแบบเป็น
ส้มตำลีลาร้านนี้มันเด็ดเนาะ <laughs> แม่นบ่อุ้ยอย่าเว้าหลาย
ติดแล้ว
เดี๋ยวเอา
ติด
เอ้าแม่เจ้าก็เฮ็ดจั่งซี้ <laughs> อันนี้ความลับ
ลูกค้าประจำจน
สูตรนัวลึก
เดินทางมา นี่ยังไม่ตากชุดไม่ตากอะไรเลย วันเดียวนี่ซักชุดได้ไหมวะอยากซักจังเลย ให้น้องมันซักให้
โอ้ติดไม่เยอะเก๋เจ็ดสิบบาทนี่มันจะได้คืนอยู่วะ
จะได้กินไข่เจียวไหมเนาะ
ก็ยังแค่นี้
เขาบอกว่าไข่เจียวอร่อย
สูตรนัวลึก ได้แล้วครับผม
ปลาหมึกก็เนี่ยเบา
อะไรอ่ะคิวจิ สามคนครับ
ๆอุ้ยสะอึก
อีแม่สร้างส้มตำบ่ครับ
จ้า
สร้างส้มตำบ่เป็นคนอยู่บ้านนี่บ่นี่
ค่ะอยู่จะตุกคุณค่ะ
มาเบิ่งโดยเฉพาะบ่ครับ โอ้ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เจ็ดสิบบาท
บีจ่ายก่อน
ใช้อยู่เท่าไหร่นะ
จ่ายไป จักบาทเนี่ยเจ็ดสิบ
ใช้อยู่ปนมไผ่สิ
โอ้
เท่าไหร่นะ
เห็นเพิ่นเล่นอยู่บ้านมันดี
เจ็ดสิบจ้า
โอ้
ตะกี้จ้ะ
อย่าลืมมันอันนั้นเด้อ เอ็มร้อยห้าสิบรุ่นทองห้าพันพุ่นเด้อ
จ้างไปส่งกูปี
โอ้ก็แม่ละหลายเลย กินไว้หนารถทิม
จากบ้านน้ำใสบ่เก็บฝาไว้แม่ไปรุ่นพอ
อันไหนครับ
เล่นอยู่บ้านน้ำใส
เรามาจ้องสิบบาทเลย
ปีที่แล้วบ่ฮึ
แม่เดือนปีนี้ล่ะ
ปีนี้นำบ่โอ้ครับ ไอเบียร์ปลาหมึกไป ไป ม่วนๆครับแม่
จ้า
ครับ
เอาเงินทอน
เอา
ตอนเราไปเอาเงินทอนนะ
นัวอยู่แม่ดมเบิ่งแล้วปลาแดก เพิ่นสูตรหยังก็แม่
ขอบคุณค่ะ
สูตรหยังก็แม่
สุดลับสุดลับ
<laughs> ม่วนๆครับแม่ม่วนๆครับ อันนี้อาจารย์นักดนตรีจรัสแบนด์ครับ
ว่าผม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 เป็นคนไว้ครับ ตั้งตู้ลำโพง
<laughs> เปิดอีกแล้ว <laughs> ไปอย่างอย่างเดียว
ไปเฝ้ามันทุ่มเท่าใดแล้ว ทุ่มสิบแล้ว
มาซื้อยี่สิบนาทีแล้วอ่ะ
เออ ใจกูก็อยากจะสาวใส่ขนมโคกยังไปแต่ว่าไอ
เออ
เมื่อเช้าน่ะกินเบียร์น่ะ
ไว้
ตัดออกนะ
นี่ไม่ได้กินเลยนะ ไม่ตัด
เชิญครับบูธกิจกรรมเราพร้อมให้บริการแล้วครับ นะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านครับ
แม่ แม่เอาหน้ามาใส่สิเอาหน้ามาใส่ด้วย
เรามีของมาแจกครับ
ให้แม่เอา
ถ่ายรูปกับ photo
<laughs> เตรียมมาคักเลย
เป็นเวทีหมอลำ
เมื่ออันนี้
เอาหน้ายื่นเข้าไปครับถ่ายรูปครับ ไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ครับว่าวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกันครับ
ไปใส่มานี่
ก็ยังเขาไว้ทำให้ เจ้าภาพ
เวทีเสร็จแล้วนะครับ เอามื่อนี้มีไล่สิ
วันนี้มีไลฟ์ค่ะพี่ทีไลฟ์ค่ะ
ฟรีเหรอ
นี่นี่
ไลฟ์ไลฟ์ฟรี
ฟรี
งงมาก
นี่ยังไม่ได้ซะชุดซะอะไรเลยนะ
อ๋อ เหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าซะออกจากลังอะ
เอาเหรอ อันนี้พีพีคอนวอยครับผม เฮ็ดอย่างน้อ พระเอกบอลเล่ครับ ไปใส่อะ <laughs> งงมาก
อย่าลืมตะกอบน้ำเด้อผู้ใดฟังใต้เรื่องบ่
เปิดทั้งพี่ทั้งพี่ มีแต่แม่งเถอะวะกูละสั่งสั่ง มาฮอตมองเจาะเออ
โอ้ย
<laughs>
สั่นละสูงละ
เข่าบ่มันจะเนียนโพด
บอบอ
นี่เด้อพี่น้องสิเป็นบรรยากาศการกินกับซิซ้ำนี่ละ พอแล้วล่ะเนาะ
พ่อละล่ะค่ะ
ซิมบ่
ซิมเหรอซิมให้ดูเหรอ
<laughs> เอาซิมให้ดูสักคำหน่อย
พิสูจน์ดิ เอาซ่อนนี่ใส่ เสร็จแล้วเราจะได้แบบ
เจ็ดสิบบาทเด้อส้มตำอันพระเบียร์แม่ว่าว่า
อ่ะ ต้องสดน้ำน้ำบนนี่
ก็แล้วแต่
เอา เอาเด้อพี่น้อง วันทู
อืมเอาความจริง
ได้
อันนี้ไม่ชิมเลยนะ
ได้อยู่อ่ะ
ได้แสดงว่าเออเราเลือกร้านถูก
ไม่ได้แบบ โดดอะไรแบบเยอะแต่โอเคกลมกล่อม
เออ โอเคซ้ำนี่แหละปิดเทียบนะครับผมเจอกันครับเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะเขาอยากกินข้าวครับ
บ๊ายบายนะครับที่กินข้าวก่อนนะครับผม